นที่เคารพ อย่างสูงค่ะกราบ ครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะชื่อค่ะ นางอรุณจำนงศิลป์ค่ะอายุ55ปีค่ะเป็นนักศึกษาวิชารามค่ะเพิ่งเข้าเรียนค่ะ หลักสูตร6 เดือน7 ปีค่ะ อยู่นครพนมค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตส่งการบ้านค่ะเรื่องกิเลสค่ะ คือเมื่อวานนี้ก็ได้ไปส่ง สินค้าค่ะคือทางบ้านน่ะทำธุรกิจส่วนตัวแต่ทำแบบในครอบครัวค่ะ ธุรกิจเล็กๆแต่เป็นงานที่หนักมากค่ะเป็นงานเกี่ยวกับ พวกปูนพวก เทท่อเทเสาประมาณนี้แหละค่ะ แค่นี้ก็ได้ไปส่งลูกค้าค่ะไปส่งลูกค้า เราก็มีไปกันแค่2 คนค่ะเพราะว่าไม่มีลูกน้องค่ะ ก็ทำกับพ่อบ้าน2 คนแค่นี้ค่ะแล้วบางทีก็ลูกหลานก็จะมาช่วยเป็นบางครั้งค่ะ คราวนี้เมื่อวานนี้ก็ได้ไปส่งแล้วมันก็ไปถึงที่เราจะจัดส่งเขานะลูกค้านะคะเขาก็เป็นผู้ชายค่ะ เขาเป็นผู้ชายแล้วก็คิดเอ๊ะคิดในใจว่า โอ้ ผู้ชายคนนี้ทำไมไม่มีน้ำใจซะเหลือเกิน เราก็เป็นผู้หญิงงานก็เป็นงานหนักเขาก็มีกระจิตกระใจที่จะช่วยเราเนาะเนี่ยในใจเราคิดเนี่ย กิเลสตัวนี้มันผุดขึ้นมาทันทีค่ะ คราวนี้ ก็เลยพิจารณาว่าโอ้ยไอ้นี่มันเป็นกิเลสแต่เมื่อก่อนนี่เราไม่เคยรู้เลยว่าไอ้ตัวนี้มันคือกิเลส ถ้าเมื่อก่อนนี้เราก็จะ กลับมาถึงบ้านก็จะมาเมาบอกว่าโอ้ยมื้อนี้นะข่อยไปส่งของ ผู้ชายคนนั้นน่ะคือบ่มีน้ำใจเด้สมาแรงน้ำใจแท้บ่ซอยข่อยจักเม็ด เมื่อก่อนก็จะคิดแบบนี้ค่ะกลับมาก็จะเมากับลูกกับเพื่อนบ้านเขาก็พูดแบบนี้ค่ะ เลยไม่รู้ตัวเองเลยว่า ตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่อันนี้มันหมายความว่าเป็นกิเลสค่ะคือไม่ทราบเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดค่ะ พอได้เข้ามาเรียนรู้ แบบแพทย์วิถีธรรมของท่านอาจารย์นี่ค่ะ ความคิดนั้นก็เริ่ม เบาบางลงค่ะ ก็ได้รู้กับครูรู้ได้ฟังพี่น้องที่ส่งการบ้านค่ะก็พยายามเข้าฟังรับฟังพี่น้องที่เข้าส่ง แล้วก็ แต่ก็มีเรื่องดีนะคะภายในเมื่อวานนี้ก็ได้แบ่งปันเพื่อนบ้าน คือพ่อบ้านท่านก็ชอบปลูกต้นไม้ปลูก อะไรที่แกชอบนั่นแหละค่ะแกก็มีฝรั่ง มีมะละกอ ก็ได้เอาไปแบ่งปัน ละแวกบ้านค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะคุณลูกค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะโอ้ตาดีขึ้นนะคะเนี่ย แล้ว <chuckles> ตาดีเนาะจากที่เมื่อก่อนนี้ไม่เคยรู้เลยว่าการที่เราไปเพ่งโทษถือสาคนอื่นนี่เป็นกิเลสนะคะ
ค่ะไม่ทราบ
แถมกลับมาบ้านยังมาเมาท์มอยอีกนะคะหาพวกหาพวกอีกนะคะ ใส่สีใส่ไข่ต่ออีกด้วยความเพลิดเพลิน ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เรานี่มัน
โอ้ตอนนี้ก็ อันนี้อนุโมทนาด้วยค่ะแสดงว่าตอนนี้ ตาดีขึ้น ตาเราดีขึ้นเห็นกิเลสนะคะก็เราก็เห็นว่าพฤติกรรมนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเราก็ได้จะได้มาล้างนะคะเราก็จะได้มาล้างใจของเรา สิ่งที่เราได้รับนี่ใครทำมาคะ
ก็ เราทำมาค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะไปเพ่งโทษคนอื่นไม่ได้นะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นที่เราได้รับของเราเองนะคะ
ค่ะก็
แล้วก็อนุโมทนากับการแบ่งปันด้วยนะคะค่ะ
ค่ะทุกค่ะ
ค่ะสาธุค่ะออดว่า ดีแล้วล่ะค่ะเอามาแบ่งปันเอามาไอ้พูดบ่อยๆนะคะจับกิเลสตัวไหนได้ก็เอามาส่งบ่อยๆนะคะ ค่ะ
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 ค่ะก็มันเหลืออยู่หลายตัวอยู่ค่ะก็กำลังภาคเพียร <laughs> กำลังจะล้างค่ะ แต่ก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะคุณรู้
<chuckles> อ๋อค่ะดีค่ะสาธุค่ะ
เพราะว่า ขอบคุณนะคะ
พี่โสมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะหรือคุณเข็งมีอะไรเพิ่มเติม
ก็ ตอนนั้นอรุณพอจะ ภาพออกไหมคะว่าตอนแรก คิดเพ่งโทษเขาอ่ะ เหมือนกับเราทำไปแล้วเหลเพื่อนไปอ่ะหมดพลังไปเยอะเปลืองพลังไปเยอะเหนื่อยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเหนื่อยเพราะ
แต่พอตอนหลังพอเราไม่คิดที่จะพึ่งแล้วเราวางใจได้เราทำอย่างเบิกบานเนี่ยพลังมันเยอะขึ้นไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะพลังเยอะแล้วก็บอกอ๋อก็เมื่อก่อนเราก็ทำได้นี่นะ ก็เราเป็นแบบ บริการต้องบริการลูกค้าอยู่แล้วนะคะแล้วเรามาคิดเล็กคิดน้อยอยู่ก็เลยพอขึ้นรถกลับบ้านก็ไม่ได้พูดอะไรกับพ่อบ้านเลยนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ย เขาอันนี้คือผมมีน้ำใจแท้จะพูดแบบนี้เลยนะคะ
<laughs> ค่ะก็ได้บทเรียนใช่ไหมคะว่า มันต้องคิดไหนถึงใจไม่ทุกข์แล้วก็ได้พลังกลับคืนมา
ค่ะ ค่ะก็สบายค่ะ
ค่ะก็ ตาดีเห็นแล้วก็ล้างไปเรื่อยๆค่ะตัวไหนโผล่มาก็ล้างไปเรื่อยๆโอ้ยไม่หมดทีเดียวหรอกค่ะมันต้องล้างกันไปจนตลอดชีวิตเลยค่ะทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> มันต้องเยอะค่ะ ใจเย็นๆค่อยล้างไปตัวไหนล้างไม่ได้ก็เอามาเข้าหมู่กลุ่มค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็สาธุ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะเราไปต่อไหมคะน้องออม
ค่ะ อนุโมทนานะคะอาอรุณแล้วพวกเราก็จะไปต่อที่อา จิรนันท์ใช่ไหมคะ อ๋อน้
อ๋อ อ๋อมี
องเมจิ
มี
เชิญ
ลูกอยู่ช่องนี้สองคนสองหรือสามสองท่านใช่ไหมลูก เลยเชิญค่ะ